タカタンビームお願いします。
はーい、いきますよ。タンポコ
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Jujutsu Legacy นะซึ่งในวันนี้นะครับจะมารีวิวพลังของโทโดนะครับซึ่งมันอัปเดตใหม่พลังโทโดเข้ามาครับผมก็เป็นไสยเวทที่แบบว่าสามารถสลับกับคู่ต่อสู้แล้วว่าเพื่อนของเราได้นะฮะโดยการตบมือนะฮะแล้วก็ไป combo หรือว่าสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังโทโดเกมนี้จะเท่ขนาดไหนแล้วก็เก่งขนาดไหนนะฮะอ่ะสำหรับใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ แถมยังมีบริการกด game pass และผลปีศาจด้วย และก็รับเติม Robux มีรหัสผมฟูและคิงพีทขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็ก่อนที่เราจะไปดูพลังโทโดหรือว่าจะไปสุ่มหากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพลังลิกาก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมสุ่มเข้ามาได้ครับผม skill นะฮะก็จะมีทั้งหมด4 skill ท่าแรกเลยเป็นการใช้โทรโข่ง พ่องตุยนี่ฮะโอเคนี่คือท่าที่1ครับผม เป็นการใช้โทรโข่งแบบนี้นะฮะ skill ที่2เลยนะ skill ที่2ครับเป็นการใช้ดาบนะครับผมเป็นการใช้ดาบฟันนะครับ นี่ skill ที่3นะเป็นการใช้ลิกะออกมาทุบนะครับผม ออกมาควรนี่ประมาณนี้เลยนะผม พ่องตุยนี่ท่าแรกนะครับแล้วก็ท่า2ครับใช้มีดฟันนี่ท่า3ครับเป็นการข่วนโดยเอาลิกะออกมาฮะ นี่ฮะโอเคส่วน skill 4เป็นท่าไม้ตายนะ skill 4ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการใช้ลิกะออกมาฮะแล้วก็ตามด้วยบีบอัดไสยเวทแล้วก็ยิง beam ออกไปแบบนี้เลยนะฮะโอ้โห อลังการเวอร์เฮ้ยแล้วมันยิงถึงตรงไหนวะเนี่ยโหมันโดนข้างหลังด้วยเหรอ โอ้นี่ฮะนี่คือพลังของลิกานะคุณผู้ชมซึ่งโคตรไกลแล้วก็พลังโคตรใหญ่ฮะผมแรงด้วยนะนี่ฮะระดับอยู่ที่ 5% ใช่ไหมวะอ๋อ 1% นะนี้ 1% นะคุณผู้ชม โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูพลังของโทโดกันเลยดีกว่านะซึ่งพลังโทโดที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันเข้ามาอยู่ในร้านสุ่มไสยเวทครับตรงนี้เลยครับผม นี่ฮะ มาดูกันว่ามันชื่อว่าอะไรมันชื่อว่า Boogie Woogie ป่ะ Boogie Woogie นะครับผมโอกาสอยู่ที่ 5% นะเป็นช่องสีน้ำเงินนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ทำการสุ่มนะครับมาดูกันว่าผมจะสุ่มกันได้หรือเปล่า แน่นอนว่าคนอย่างผมเนี่ยมันได้แน่นอนครับผมมันดวงดีไงเฮ้ยได้เลยวะเนี่ยรู้สึกว่านี่จะเป็น ระดับ 10% นะครับอ่ะรีทิ้งไปนะผมอ่ะเรามาสุ่มกันต่อครับ5% นี่คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับน้องๆนะครับผมใครที่กดไลค์คลิปนี้บอกเลยว่าดวงดี สุ่มไม่ถึง10ทีนี้ได้แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ที่ผมสุ่มไปรอบที่3ป่ะรอบที่4แล้วตอนนี้ มาดูกันว่าภายใน10ครั้งเนี่ยผมจะได้หรือเปล่านะครับ Boogie Woogie โอเคเป็นไงบ้างนี่ถ้าเกิดว่าได้ไอ เทนชาโดนี่ผมร้องให้เลยนะเนี่ยนะ โอเคต่อฮะ อ่ะ โอ้ยังไม่ได้นะตอนนี้นะเฮ้ยเท่าไหร่วะอันนี้เป็นรอบที่6นะครับมาดูกันว่ารอบที่6จะได้ไหมยังไม่ได้นะครับผม ว่าผมอาจจะได้รอบที่7ก็ได้นะ โอ้โหนี่ก็เป็นพลังเลือดใช่ไหมพลังเลือดไม่เอาครับผม มันยังไม่ได้นะครับต่อครับรอบที่8แล้วรอบที่8ได้เป็นไงรอบที่8มาบอกแล้วว่ากดไลค์เนี่ยสุ่มไม่เกิน10ครั้งได้แน่นอนนะครับผมอ่ะทีนี้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เชี่ยใครโทรมาว่าแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยน้ำปลามาส่งโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าโทโดนะฮะฟุกี้บุกี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค reset ตัวนี่มาแล้วครับผมโอเคก็ skill จะมีทั้งหมด4 skill นะท่าแรกเลยคือ Boogie Woogie นะแล้วก็ท่า2คือ Woogie Woogie Kick ท่า3คืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเป็นฟรีเส้นเหรอฟรีเส้นหรือว่าอะไรไม่รู้ฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับอ่ะท่าแรกเลย เป็นการสลับตัวครับพร้อมกับการโจมตีด้วยนะครับเยสแต่ว่าเราจะเล็งคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับมันต้องใช้ระยะใกล้ๆนะครับ ระยะนี้ใช้ไม่ถึงนะครับแต่ระยะนี้ใช้ถึงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเย็ดเค ดูมีอีโมจิแปะมือด้วยนะครับแล้วก็ cooldown โคตรเร็วครับผม cooldown จะเร็วไปไหน นะฮะโอ้โหนี่คือท่าที่1ครับผมสามารถตีได้เรื่อยๆเลยครับผมเนี่ยสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาโอ้โห เฮ้ยมันเก่ามันเกรียนดีว่ะเฮ้ยโอเค skill ที่2ครับ เป็นการกระทืบนะเป็นการเตะนะครับเป็นการแบบใช้ Woogie Woogie Kick นะครับผมนี่กระทืบนะครับเป็นการกระทืบลงพื้นเนี่ยแล้วก็จะมีคลื่นออกมาแบบนี้นะครับนี่ฮะโอ้โหโคตรเกรียนเลยครับผม skill 3เป็นการเปิดโหมดนะครับ skill 3นะซึ่งเปิดโหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะ boost อะไรมาครับผม มันเพิ่มอะไรวะเนี่ยมันเพิ่มเลือดเป้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดแล้วทำอะไรได้แต่ตบมือเหมือนเดิมเป๊ะนี่โอ้โหมันเกรียนว่ะ skill 4 skill 4ทำอะไรก็ไม่รู้ฮะรู้สึกว่าต้องใช้ระยะประชิดนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาตบมือกับโทจิหรือว่าตัวข้างหน้านี้ดีกว่าครับผม แปะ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 เอ้าโอ้รู้สึกว่า combo ยากอยู่นะถ้าตัวใหญ่ๆนะครับนี่ นี่นี่ เฮ้ยแต่มัน combo ได้เรื่อยๆโดยที่เลือดเราไม่ลดเลยครับนี่ฮะมันก็เกรียนอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับโทจิดีกว่าครับ Yo brother โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับการต่อสู้กับโทจินี่นี่โทจิก็โทจิโอ้โหโอ้โหโจมตีไม่โดนครับโทจินี่กระทืบซ้ำครับกระทืบซ้ำโอ้โอ้โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฮ้ย พลังแม่งเกรียนเกรียนนะครับผมมาเรามาดูท่าที่4กันดีกว่า ท่าที่4ครับเป็นการใช้ Black Flash ประกายทมิฬนะครับ โอ้เป็นการอัดพลังประกายทมิฬแบบใหญ่ๆหนักๆไม่รู้ต้องอัพค่าหมัดหรือเปล่านะครับแต่แม่ง ผมชอบว่ะ เนี่ยมันสามารถสลับคู่ต่อสู้ได้นะ นี่ถ้ามันสลับแบบ มันสลับได้ไกลนะมันจะดีมากเลยอะนะแบบยืนตรงนี้แล้วก็สลับนะครับแต่ว่ามันต้องยืนระยะนี้นะครับถึงจะสามารถสลับได้นะครับนี่ combo ต่อยด้วยก็ดีนะต่อยด้วยก็ดีโอ้โหดีฮะ ถ้าเกิดว่าใช้คู่กับประกายทมิฬจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะฮะแบบไอ้นี่ฮะ Black Flash นี่ถ้าใช้ได้คู่กันนี่น่าจะเท่นะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกายทมิฬของโทโดจะเป็นสีอะไรนะครับ เป็นสีม่วงครับนี่ฮะกดตัว B นะเป็นการเปิดประกายทมิฬต้องไปซื้อก่อนที่ จุดแรกอะจุดที่มันอิตาโดริราคา1 บาทนะไอ้10,000 บาทนะผมโอเค เกรียนดีว่ะ มาต่อสู้กับคาชิโมะกันดีกว่านะว่าคาชิโมะจะสู้เราได้หรือเปล่านี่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  เฮ้ยเฮ้ยคือคาชิโมะตีเราไม่โดนนะเฮ้ย <laughs> เราเสียเลือดนิดเดียวเองนะดูดิ มันเกรียนเกรียนครับเนี่ยโอ้คาชิโมะนะคาชิโมะยังสู้เราไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมจะอัพค่าหมัดคู่กันด้วยแล้วกันนะครับถ้าอัพค่าหมัดนี้น่าจะช่วยทำให้แบบว่าต่อยไปแล้วก็วับไปวับมาแล้วก็ต่อยนี่น่าจะทำให้บอสมันตายเร็วขึ้นนะครับ เฮ้ยไม่เกรียนชอบเลยชอบชอบชอบ เป็นพลังที่สุดยอดจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการอัพค่า stat กันดีกว่านะเป็นค่าหมัดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไล่ตบพวกบอสนะครับนี่ฮะก็คือพวกบอสโกโจสุกุนะเดี๋ยวเราจะเอาโกโจก่อน แปะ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 ต่อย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 ก็ต่อยเข้าไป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 ต่อย เฮ้ยล่วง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 เฮ้ยล่วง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คำสาประดับพิเศษ นี่ ตบมือตบมือ อ้าวแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องหันไปหาคู่ต่อสู้ก่อนนะครับนี่ฮะมันถึงจะตบมือให้นะครับถ้าเกิดว่าเราหันหลังใส่คู่ต่อสู้เนี่ยมันจะไม่ตบมือให้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะสมมติว่าผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> เราต้องหันหน้าเข้าไปแบบนี้นะโอ้โหนะครับแล้วก็โจมตีเรื่อยๆสามารถกดตัว Z ได้เรื่อยๆนะแค่กดตัว Z แล้วก็โจมตีแบบนี้เนี่ยคู่ต่อสู้ก็สามารถตายได้แบบทันทีเนี่ยสามารถกด AFK ได้เนี่ยAFK กับ พวกบอสต่างๆที่เราอยากตีใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองดูกิ่งไม้ก่อนกิ่งไม้เนี่ยสู้เราได้หรือเปล่านะกิ่งไม้ไม่น่าสู้กับเราได้นะครับผม กิ่งไม้ก็คงจะสู้เราไม่ได้นะนี่นี่นี่โอ้โหแต่เราต้องมองหน้ามันตลอดนะครับเนี่ยโอ้โหวับไปวับมาวับไปวับมานั่นน่ะตายเลย อ๋อตรงนั้นมีคนใช้พลังเหรอเอาไอ้เหี้ยแล้วมันพลังใครวะเนี่ยเฮ้ยใครเปิดไว้วะ มาบอสสุกุนะสู้เราได้เปล่า สุกุนะก็คงไม่ได้ขยับตัวในวันนี้นะ เหมือนเล่นโปรเลยอะตอนเนี้ยนะเนี่ยโอ้เย็นจริงเย็นจริงนี่นี่โจมตีแบ็คด้วย Black Flash กดตัว T Black Flash กดตัวฮะโอ้โห เพิ่มพลัง Black Flash เข้าไปนี่ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะคุณผู้ชมแต่เสียดายนะ Black Flash มันเป็นตัว T อ่ะมันแบบว่าทำให้แบบว่ากดยากหน่อยนะผม แต่มันล็อกเป้าหมายนะดูดิมันล็อกเป้าหมายเลยอ่ะคู่ต่อสู้แบบหนีเราไม่ได้เลยอ่ะถ้าโดนเข้าไปนะครับโอ้โหคนในเกมหายไปหมดว่ะ มีผมคนเดียวที่เก่งสุดในเกมมั้ยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูโทโดลง dungeon กันดีกว่านะผมว่าไหวชิวแน่นอนนะครับโอเคเราไปลงกันเลยดีกว่าครับตัวต่อตัวกับ dungeon เลย เอาละตอนนี้เราก็มาลง dungeon นะครับรู้สึกว่าใน dungeon จะมีของ drop เลยนะครับ1% 6 ตาแล้วก็จะ drop RNTH ใช่ไหมประมาณ 5% นะผมโอเค drop อยู่ 2 อย่างใช่ไหมเอาละตอนนี้ก็มาลง dungeon นับมาแล้วครับโอ้มาถึงก็เปิดเลยเหรออาจจะเขตแบบย่อก่อนเลยประกายทมินแล้วก็ตามด้วย skill แรก skill แรกนี่ตบมือตบมือ โอ้ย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 ใส่เวทย้อนกลับด่วนใส่เวทย้อนกลับ โอ้ก็เสียเลือดเหมือนกันนะมันตัวต่อตัวได้นะแต่มันไม่ถนัดโดนลุมครับนี่ฮะ มันไม่ถนัดโดนลุม <laughs> นะโอเค อ่ะเฮ้ยคนเดียวไหวอยู่นะถ้าเรามีแบบว่าใส่เวทย้อนกลับนะ แต่มันก็ไม่เก่งในเรื่องการโดนลุมอยู่ดีอะนะครับผม อ่ะต่อไป wave ที่เท่าไหร่ wave 2ครับ wave 2ไหวเป้า มา มีตัวอะไรมาครับ wave 2ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค wave 2 wave 2ใส่เวทย้อนกลับไม่ไหวว่าคนเดียวไม่ไหวว่ะโดนลุมเยอะเกินนะครับต้องมากับเพื่อนนะครับนี่ฮะ ถ้าคนเดียวจะลำบากหน่อยนะมันเสียเลือดนะเนี่ยนะ โอ้ยใส่เวทย้อนกลับมาไม่ทันว่ะ มาไม่ทันเลยใส่เวทย้อนกลับ นี่ต้องใช้สุกนะช่วย ต้องใช้สุกนะช่วย โอ้กดรัวๆกดรัวๆมา wave 3แล้วโอ้โหเกือบตาย คนเดียวไม่ไหวนะครับแม่มันมาหลายทิศทางเกินไปนะครับมันถนัดตัวต่อตัวมันไม่ถนัดโดนลุมนะครับโอเคต่อไป wave 3เดี๋ยวผมจะเปิดอารัมสงซ่อนมาเลยละกัน อารัมสงซ่อนมานเย็ดกูจะตาย กูจะตาย เรียบร้อยโอ้ คนเดียว wave 3เพครับ <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้อยากให้พี่ชายออกไปข้างนอกมากเลยตอนนี้เพราะอยากลอง skill มากเลยแต่พี่ชายคงไม่กล้าออกแน่นอนเลเวลก็แค่เลเวล1เองนะแถมตอนนี้เลเวลตันอยู่ที่ 1,000 นะคุณผู้ชมโว้โว้ตรงนู้นมีอะไรไม่รู้ โอ้บาเทอร์มีแมลงนะ แต่ตรงนี้แมลงนี่มันแบบมันไม่ขนามือผมมาตอนนี้นะครับแต่มันเก่งหนึ่งหนึ่งนะมันไม่เก่งในเรื่องโดนลุมอะครับ นี่เดี๋ยวผมจะสลับตัวกับคนนะครับนี่สลับไปสลับมาเหมือนโปรเลยอะนะครับผมเนี่ยโอกาส drop อยู่ที่ 5% นะใครที่อยากได้ก็ลองสุ่มดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกล้งคนนี้โดยการวับไปวับมาก่อน นี่วับไปวับมาไม่ได้ว่ะในนี้ทำไม่ได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ใครที่กดไลค์ขอให้ดวงดีในการสุ่มพลังนะครับผมพลังไหนที่อยากได้ใครกดไลค์ขอให้ได้ทันทีแล้วก็วันนี้เนี่ยฝากกดไลค์ด้วยก่อนไปแล้วก็เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า